สวัสดีครับพบกับช่อง Jurassic Epic นะครับวันนี้ผมจะมาทำตัดต่อภาพเกี่ยวกับไดโนเสาร์ต่อสู้กันนะครับใน Jurassic World ปี 2015 นะครับ ก็คือ T-Rex Rexy Velociraptor Blue กับ Indominus Rex ปะทะกันนะครับผมใครอยากดูผมทำตัดต่อภาพก็มารับชมกันเลยนะครับ พอเราได้ฉากที่ต้องการแล้วนะครับเราก็ไปเริ่มทำกันเลยนะครับผม ต่อไปก็เราปรับฉากให้มันพอดีพอดีก่อนนะครับ แล้วจากนั้นก็เราไปที่เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆที่เป็นเลขหนึ่งอยู่ข้างล่างนะครับผมกดตรงนั้นเลยนะครับและจากนั้นเราไปกดกล้องนะครับผมเพื่อเอารูปภาพที่เราอยากจะใส่นะครับก็คือ เอาโมเดลของผมก็คือ T-Rex หรืออะไรก็ได้ครับที่เราอยากจะ ตัดต่อหรืออยากจะมาทำให้ดูแบบ มีความเป็นแอคชั่นมีความดราม่าแอคชั่นอะไรอย่างนี้ได้ครับผม พอเราปรับแบบพอดีพอดีแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มา กด พอได้เรียบร้อยแล้วเราก็ต้องกด ยกเลิกนะครับผมจากนั้นก็ใช้ยางลบนะครับยางลบแบบที่แบบ ใช้แบบ ยางลบแบบที่ไม่มีรอยขีดๆอะไรเงี้ยครับเอายางลบแบบธรรมดาธรรมดาจากนั้นเราก็ลบตัวของ เอา background ออกได้ครับผม ตรงนี้ผมต้องแก้ฟันของ T-Rex นะครับเพราะว่าฟันของ T-Rex มันทู่มากผมก็เลยแบบต้องทำให้ดูแบบสมจริงสมจังหน่อย คนดูจะได้แบบเหมือนจริงมากขึ้นแล้วก็ทุกคนชื่นชอบมากขึ้นนะครับผม เสร็จตรงนี้แล้วจากนั้นก็ลบ background ออกได้เลยนะครับเพราะว่าเราตัดขอบของตัวไดโนเสาร์ป้าเล็กซี่เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นก็เนี่ยค่อยๆค่อยๆลบ ทีละ step นะครับผมพอเราแบบลบได้มากขึ้นจากนั้นเราก็ลบ background ได้เลยครับผม นี่คือขั้นตอนในการตัดต่อภาพนะครับผมแบบง่ายๆสบายๆไม่ต้องรีบนะครับผม ใครที่มีเวลาว่างก็สามารถมานั่งทำเล่นๆอย่างนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น figure ไหนก็ได้ไดโนเสาร์หรือซูเปอร์แมนซูเปอร์ฮีโร่อะไรได้หมดเลยครับผม พอเราตัดต่อภาพเสร็จแล้วนะครับจากนั้นก็เราเอาไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งมานะครับนั่นก็คือ Indominus Rex นะครับของน้องแอลคุงนะครับผมจากช่องแอลคุงนูบราคอลเลกเตอร์นะครับผม น้องแอลเขา paint สีสวยมากเลยครับก็เลย ขอภาพนี้มาตัดต่อนะครับน้อง <laughs> สามารถติดตามช่องของน้องแอลคุงนูบาคอลเลกเตอร์ได้เลยนะครับไปเกี่ยวกับ Jurassic World นะครับผมขั้นตอนก็เหมือนเดิมนะครับก็คือลบ background ออกนะครับผมเหลือแค่ตัว figure ของไดโนเสาร์นะครับผมแต่ตอนเวลาทำผมก็มีใช้เวลาแบบ เยอะพอสมควรผมก็ต้องแก้ไขทีละอย่างทีละอย่าง จากนั้นผมก็จะใส่ background ชั่วคราวนะครับผมเพื่อจะได้ตัดต่อภาพได้ง่ายมากขึ้นนะครับนี่คือ background ของ ภาพ Main Stage ของ Jurassic World นะครับ Lagoon นะครับผม พอลบ background ของ Indominus เสร็จแล้วดูสิครับโอ้โหเหมือนเผชิญหน้ากันปะทะกันเลยนะครับ สิ่งที่ผมจะแก้ก็คือฟันของป้าเล็กซี่นะครับคือฟันมันทู่มากเลยครับผมก็ต้องแก้นะครับผม วิธีแก้ก็ใช้พู่กันนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น airbrush นะครับแล้วก็ค่อยๆค่อยๆแต้มสีเข้าไปนะครับเพื่อให้มันดูเหมือนว่าฟันมันเล็กลงครับให้มันแคบลงไม่ให้เหมือนคือแบบไม่ให้มันทู่นะครับผมให้มันดูแหลมคมเห็นไหมฮะเวลาวิธีผมแก้ ง่ายๆครับ ใครแบบรู้สึกว่าไดโนเสาร์บางตัวฟันมันทู่หรืออะไรเงี้ยฟันไม่สวยเงี้ยคุณสามารถแก้ในแอป iBigPaint X ได้เลยนะครับผม อันนี้ผมต้องเติมผิวยืดหยุ่นของปากนะครับผมให้มันดูสมจริงเหมือนในหนังมากขึ้นนะครับเพราะว่าผิวยืดหยุ่นของปากป้าเล็กซี่จะถึงบริเวณประมาณตุ่มแก้มตรงนี้ครับที่ผมทำอยู่นะครับผม ต่อไปผมจะเอาโมเดล figure จากค่ายสตูดิโอหนึ่งนะครับก็คือ EDEL นะครับผมที่เขาทำเกี่ยวกับ figure ไดโนเสาร์แบบเหมือนของจริงนะครับผมที่ผมเอามาตัดต่อเพราะว่าผมจะมาต่อกับตัวของ Indominus Rex จากค่าย Mattel นะครับให้มาดูเหมือน Hammond Collection มากขึ้นนะครับผม พอลบเสร็จแล้วก็เอาตัวของ Indominus จากค่ายมาเทลมาต่อกันนะครับผม ก็คือลบส่วนคอบริเวณคอที่เป็นข้อต่อนะครับออกนะครับผมแล้วจากนั้นก็มาต่อกับตัวของ Indominus ค่ายของ EDEL นะครับผม ผมชอบมันคือเขาย่อมาอย่างนี้ครับพอเอามาวางแล้วรู้สึกเหมือนสมจริงมากขึ้นนะครับเหมือนของเล่น Hammond Collection มากขึ้นโอ้ Amazing มากเลยครับ จากนั้นเราก็มาแก้ตรงบริเวณตรงแก้มเนื้อเยื่อที่เป็นอ้าปากขากรรไกรนะครับผมให้ดูสมจริงมากขึ้นแต่นี้ที่ผมมาแก้ตรงบริเวณคอนะครับให้เหมือนข้อต่อของ Hammond Collection นะครับให้มาดูมีความเป็นนูนเหมือนแบบข้อต่อเหมือน ของเล่นฟิกเกอร์ของ Hammond Collection มากขึ้นนะครับผม ต่อไปก็แก้เนื้อเยื่อนะครับให้เหมือนเป็นยางเหมือนของ Hammond Collection นะครับผม พอเราแก้ตรงบริเวณแก้มเสร็จแล้วจากนั้นก็ใส่สีเทาลงไปในปากของเขานะครับก็คือทั้งลิ้นทั้งขากรรไกรของเขานะครับเพราะว่าในหนังอะสีของเขาก็จะหม่นๆหน่อยในหนังนะครับผม ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือไดโนเสาร์ Velociraptor นะครับบลูนะครับจาก Jurassic World นะครับอันนี้เป็นฉากตอนที่บลูกระโดดมาโจมตี Indominus Rex ที่กำลังสู้กับป้าเล็กซี่อยู่นะครับผม พอตัดต่อภาพได้แล้วนะครับจากนั้นก็มา ใส่แสงเงาให้มันตรงกับธรรมชาติของ background ข้างหลังนะครับให้มาดูมีความสมจริงมากขึ้นนะครับผม บอกเลยครับว่าการปรับแสงเงาหรือการจะทำให้ภาพให้ดูสมจริงกับบรรยากาศข้างหลังนะครับต้องใช้เวลาพอสมควรแล้วก็ต้องดูแสงจากข้างหลังกระทบอะไรด้วยนะครับผมให้มันแบบเห็นชัดบ้างสมจริงมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ ต่อไปก็ใส่ดวงตาของ Indominus Rex เข้าไปนะครับ ให้เป็นภาพนูนแก้วเหมือนใน Hammond Collection ไดโนเสาร์อย่าง T-Rex Brachiosaurus หรือ Giganotosaurus อะไรเงี้ยครับ Spinosaurus ก็มีดวงตาเป็นแก้วนะครับผม พยายามทำให้แบบว่าเหมือนแสงมันสะท้อนอะไรเงี้ยครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ถ้าอยากให้ทุกคนอยากให้ผมทำตัดต่อภาพอะไรก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ